เราจะมาเรียนรู้ท่า basic กันนะคะท่าแรกคือ
ได้ครับ
front hook
สอง ครับ อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
มาครับ
1 2 3เฮ้ย
ช่วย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  ช่วยช่วยช่วย ผ่านไหมครับคุณแดงครับ
ผ่านนะคะชัวร์
การที่สาม
ด่านที่3นะคะเราจะเริ่มจากท่า straddle ก่อน
ครับครับ โอ้โห โอ้โห ในด่านที่ 3 ซึ่งถือว่าเป็นขั้น advance มากๆเลยนะครับ เล็งจากพุงของศุภวัฒน์แล้วเนี่ยไม่น่าจะทำได้นายศุภวัฒน์ก็เลยยกโชคต่อให้กับเพื่อนเราของเขาก็คือผมเองนี่แหละครับจะต้องไปทำหน้าที่นี้แทนเพื่อนมาลุ้นกันนะครับว่านาย PK จะสามารถทำด่านที่ 3 นี้ผ่านไปได้ฉลุยหรือไม่
มือขวาล็อกซ้ายจับบน
ครับ มือขวาล็อก ใช้จับบน
ซ้ายจับบน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
เออ โอ้โห ถูกต้องได้แล้วเนี่ย ลองไหมลองไหมให้พี่แชมป์ลองมาแบบลองเพราะว่าพี่แชมป์ใช้ขายาว
แชมป์ลองได้ไปก่อนนะ
ลองดูอีกทีครับ
มา ถ้าแชมป์ทำได้ถือว่าผ่าน เอาเร็ว
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย นั่นแหละ
กางขากางขา
ยังทำเว้ย
ล็อกไว้
ไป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 
อย่า
โอ้ยหนัก โอเค
โอเค
อะไรครับ
ต่อไปท่า upside down
มีอีกเหรอ
เดี๋ยวมีอีกอ่ะ
มีค่ะ
เป็นยังไงครับอาจารย์เซน
เมื่อกี้เราจะต่อเนื่องจากท่า straddle ไป ปึ๊บ straddle ขาหนึ่งอยู่ข้างหน้าขาหนึ่งอยู่ข้างหลังล็อกไว้
จะให้ทำท่านี้
ทำได้
เฮ้ยพิธีกร
ไม่เอาตังค์ก็ได้
ไปจุบ
ไม่ต้องมายิงฉุบเลย
ไปจุบนะ
ไม่ต้องมายิงฉุบเลย
เฮ้ยแมนหน่อยดิไปจุบแล้ว เป่ายิง
2 1 3 ต่อยิงฉุบ
ไปเอาครับไปก่อนเป่ายิงจุบ
อ๋อรักคุณโอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ความรักชนะทุกอย่าง
โอเคได้ สุดยอดเพื่อน
เอาจริงมาเป่ายิง
ชุบนั่นแหละโดน วัน หนึ่งเดิน come on ซ้ายโอ้เอามือลง
มือเดียวก็ได้ค่ะโอเค หายยังหายแล้ว
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้โห
เหนื่อยไหม ขอดูมือขอดูมือดูมือขอดูมือหน่อย มือไม่โคตรแดงเลย ถ้าใครรู้จักผมกับ PK เนี่ย อะไรที่มันยากเกินนะฮะเรามักจะสลับกันทำนะครับคือผมกับ PK เองเนี่ยจริงๆแล้วก็เวลาร้องเพลงสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าการร้องเพลงเนี่ยมันมาด้วยความธรรมชาติมากบางครั้งเวลาผมเคยทำซิงเกิลให้ PK รู้สึกว่าเออทำไม PK ทำไม่ได้ก็แค่นี้เองก็แค่นี้เองแค่นี้จนกระทั่งบางครั้งเราก็ต้อง สลับกันก็คือเอาเสียงผมเนี่ยไปทับเสียงเขาอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าทดแทนบุญคุณนะ <laughs> ก็เลยต้องเหนื่อยแทนเพื่อนสักวันหนึ่งนะแต่ก็ PK ดูอยู่ก็นะ thank you เพื่อน
โอเคท่าที่สามแข
ครับ โอเค
นขวานะคะหลังแขนไปล็อกไว้
ครับ หลังแขนมาล็อกครับ
ใช่
ครับ
โอเคมือซ้ายเหยียดตรง
ครับครับ
แล้วก็ดันตัวขึ้น ค้างไว้5 วิในนับ 1 5
เท่าไหร่นะ
1 ถึง 3พอเพื่อนเหนื่อยแล้ว
1 ถึง 3
ทางนี้
1 2 3
เย้ ด่านนี้นะหนูให้พี่
ครับ
PK ผ่าน ไม่ผ่าน
Advance เนี่ยพอเห็นท่าปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใจผมเนี่ย ยอมแพ้ <laughs> คือเห็นแล้วถอดใจเลยบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดเขาแบบ นะ แล้วคนอย่างเรามีน้ำหนักเยอะขนาดนี้ช่วงบนก็ไม่ค่อยมีแรงนะฮะก็เลยคิดว่า ลองทำดูสักหน่อยถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยยอมแพ้นะฮะแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่ผมคาดทำไมซื้อหวยมันไม่ถูกอย่างนี้นะฮะแต่ก็คิดดูแล้วครับว่ามันต้องใช้ความพยายามความสามารถเยอะพอสมควรเลยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆวันแรกเราจะมา Advance ได้แต่ผมขอบคุณนะครับทั้งคุณแนนแล้วก็ The Hunter ด้วยนะครับที่ นะผลักดันให้ผมรู้สึกว่าโอเคจุดเนี้ยถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆเราก็คงจะทำได้มารู้จักกับ Pole Dancing ได้ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดี
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีก
ยังไม่หมด อย่างที่สี่
บ้าจริงเหรอ
แต่ที่สี่ยากไหม
เป็น กำลัง
อ๋อเหรอไม่อินชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยโหได้เลยสบายมาก
มาเลย
พี่สามารถทำทุกอย่างที่เรียนมาเองหนูไม่มีด่านละกัน
ครับ
พี่แค่เต้นกับเสาทำทุกอย่างที่พี่อยากเจอ
หลังจากที่คุณผู้ชมได้อิดเอียนกับ PK และแชมป์แล้วนะฮะคราวนี้เรามาดูครูแนนของ The Show นะครับว่าวิธีการเต้น pole dance จริงๆเซ็กซี่เก่งบวกความสามารถและเพลงที่ดังอันดับหนึ่งทั่วโลกขนาดนี้จะออกมาได้สุดยอดขนาดไหนหวังว่าโชว์นี้จุดประกายคุณอยากมาลอง pole dance ที่ The Show บ้างครูแนนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วกังนัมสไตล์
강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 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 오빤 강남스타일.
ยอด ยอด
เอาไงถ้าเกิดอารมณ์ไปเต้นเลยมาเสา
โอเคได้
สุดท้ายปิดด้วยคิดอื่นไป
ได้โอเคได้เลย Hell yeah.
Let's go baby ผู้หญิงคนเดียวโถ่เอ้ย ด่านที่ 4 ถือว่าเป็นด่านที่สนุกที่สุดแล้วนะครับ รวมทุกท่าที่เรียนมาจากครูแนนครับ แล้วก็ผสมผสานกับเพลงดังๆ อย่างกังนำสไตล์ไปดูนะครับว่า PK และแชมป์กังนำกันจะกังนำแค่ไหน ตัวหมุนเสานะหนึ่งสองสาม
โอปป้ากังนัมสไตล์ go นี่
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈.
นี่
Baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는
เต้นไป
좀
เต้นไป
You know what I'm saying. 오빤 강남스타일.
มาแล้ว ดัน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 
ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นเลย
โอ้ทำเสื้อตัววันต่อ
오빤 강남스타일.
ไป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 ครับ นั่งเลยนั่งเลยขึ้นไป ลงมา
ขึ้นมา 오빤 강남스타일.
ขึ้นมา ขึ้นมา
ไป
오빤 강남스타일.
เหนื่อยไหมคะ
อย่าเรียกว่าเหนื่อยเลยฮะ หายใจ
หนูให้พี่เขาผ่านเลยนะคะ นะ
choreography สุดยอด เราลืมท่าสุดท้าย
สุดยอดมาก
ท่าอะไรวะ
เราลืม
สรุปผลกับแขก The Hunter ของเราในภารกิจนี้นะครับ ครูแนนครับแชมป์ ศุภวัฒน์ด่านแรกผ่านไม่ผ่าน
ด่านแรกผ่านค่ะ
Yes!
ด่านที่2ผ่านไม่ผ่าน
ด่านที่สองผ่านค่ะ
ด่านที่ 3ผ่านไม่ผ่าน
Yes!
ด่านที่สาม Advance
โอ้ยอันนี้ยอม
ก็เลยไม่ผ่าน
และสุดท้ายด่านที่4ครับผ่านไหม
อันนี้ผ่านค่ะ ผ่าน perfect เลย
แต่กติกาของเราก็คือต้องผ่านให้หมดทุกด่านนั่นแสดงว่า The Hunter ของเราในวันนี้เป็น loser
โอ้
รับปี๊บไปคลุมหัวอีกแล้วนะครับ
โอ้แล้วพี่ไปกุมหัวเหรอครับ
ปี๊บคลุมหัวเพราะคุณคือ loser แชมป์ครับมา The Hunter ของเราถึงแม้ภารกิจนี้อาจจะค่อนข้างยากไป
ครับ ฮะ
ความรู้สึกคุณเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าดีครับประสบการณ์ชีวิตดีนะฮะแล้ว Hunter ชอบทำอะไรพี่เลพี่เลอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ทีมงานโรคจิตครับ
ทีมงานโรคจิตนะ
ใช่ครับ
ถึงแม้โรคจิตผมก็ยอมนะฮะเพราะทีมงานหน้าตาดีกันทุกคนเลย
ไปมันจะแต่งปีหน้า
สนุกมากเลยสนุกมากจริงนะฮะ
ไปเอายืนมาปี๊บคลุมหัวด้วยคุณแนนครับสาวๆหนุ่มที่ดูอยู่นะฮะแล้วอยากจะลองว่าเอ้ยฉันเก่งไอ้สองตัวนี้แน่นอนมาฝึกมาเรียนได้ที่ไหนครับ
The Show ค่ะ The Show อยู่ใน RCA นะคะ ตรงข้ามกับ Top Supermarket
และถ้าเกิดพลาดครั้งนี้ไปหรือว่าพลาดครั้งต่อๆไปหรือว่าที่ผ่านมาแล้วก็ไปดูได้ใน Facebook ของเราด้วยนะครับ facebook.com/thehunterthailand YouTube ก็ The Hunter Thailand ก็จะมีทุก episode ที่ผ่านมาทุกๆกับศิลปินแล้วก็จะถือว่าเป็น The Hunter ผู้กล้าของเราที่กล้ารับคำท้าแล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่ชีวิตเขาไม่เคยทำมาก่อนวันนี้ศุภวัฒน์คุณ loser แต่คุณซื้อใจพวกเราคุณเก่งมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายพอ
Sexy lady พอแล้ว
อย่าลืมฝากซิงเกิลใหม่ศุภวัฒน์ด้วยชื่อเพลง
ขยี้ตาครับ
ออกเมื่อไหร่ครับ
ออกกุมภาครับ
และแต่พี่บอยโกสิยพงษ์จะจัดให้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
<laughs> รีบออกนะอยากฟังเพลงเขาสุดยอดมากเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Sexy lady
โอ้ โอ้
คือคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยผมว่าเราอย่าใช้เลยดีกว่านะครับจนกระทั่งเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยผมกลัวมากในเรื่องของการบันจี้จัมป์นะฮะจนกระทั่งก็กลัวถามมีแต่คนถามว่าเคยลองแล้วเหรอบอกว่าไม่เคยเขาบอกแล้วจะกลัวทำไมอ่ะค่อยไปเล่นก่อนสิแล้วค่อยกลัวพอเราไปเล่นแล้วเราก็รู้สึกตอนแรกกลัวกลัวที่จะกระโดดแต่เมื่อเรากล้าเมื่อไหร่กล้าที่จะทำเนี่ยโอเคเรารู้แล้วว่าความกลัวของเรานั้นมันชั่วครู่จริงๆแต่หลังจากนั้นมันก็จะสนุกเหมือนกับ pole dancing นะครับอย่ากลัวว่าจะดูตลกอย่ากลัวว่านั่นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาไม่ใช่ว่าวิ่งได้เลยเกิดมาเราก็ต้องคลานก่อนแล้วค่อยมาเดินแล้วค่อยวิ่งนะครับทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าอยากจะแบบนะทำนู่นทำนี่ ทำเลยฮะแล้วค่อยมารู้ทีหลังมาค่อยรู้ผลลัพธ์ทีหลังว่าจริงๆแล้วเราทำได้หรือไม่ได้นะผมว่ามันเป็นการผสมผสานนะฮะโพล <laughs> คือพูดให้เครดิตตัวเองสุดๆเลยผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าด้วยประสบการณ์ผมรู้สึกว่าวันนี้มันอะโกโก้มากกว่าโพลแดนซ์แน่นอน ครับ
แค่พี่เอามือขวามาจับนี้มือซ้ายมาจับนี้ยันได้เลยไหมคะ
ไม่ให้พี่เอามือนี้มาแล้วก็เอานิ้วจิ้มลูกโป่งด้วยแล้วก็กระชากธงด้วยเอาไหมให้เป็นเกมโชว์มึงนอกไปเลยไหม
เขาให้เอาเท้า
ให้เอาเลยนะ
ขวากวาด
เอาขาขวากาดกวาดไป
เนี่ยตั้งแต่เลี้ยงหมาเนี่ยมีนิสัยหมาอย่างเงี้ย
อะโกโก้ไม่ได้
เหมือนฉันฝันไปทั้งที่กำลังลืมตาตกหลุมรักเธอจริงๆ